ครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อวันนี้จะมาเบิ่งการแข่งขันกีฬาเด้อวันนี้คือว่าจะมีการแข่งขันกีฬา พื้นบ้านนะครับเนาะท่านผู้ปกครองชุมชนนะครับเนาะ นะครับวันนี้ผมจะพาไปเบิ่งกีฬาชนิดหนึ่ง ที่น่าสนใจคือกีฬาพื้นบ้านนะครับเพิ่นจะแข่งขันกีฬา ประเภท อย่างละชักเย่อนะครับเนาะดึงเชือกกันเองชักเย่อนะครับเนาะวันนี้ผมมาหอดสนามยังไม่ทันมีผู้มาอยู่จังนั้นก็จะออกมาแล้วครับเนาะทยอยมา เตรียมไปเบิ่งก็แล้วกันเนาะเตรียมผมก็กำลังเตรียมพร้อมที่ไป ในสนามนะครับ ผมมารออยู่ตรงนี้ก่อนขอให้เบิ่งน้ำกันเด้อสักแยกของกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านนะครับทั้งผู้ปกครองที่ไปร่วมกับทางโรงเรียนนะครับ นะเป็นยังไงสนุกสนานกันซ้ำใดนะครับแล้วของกีฬาประเภทชักเย่อนะครับติดตามครับติดตามครับเชิญครับ
ด้านหลังต่อไปแล้วครับ11ครับช่วงนี้ก็เป็นการ
แข่งขันชักเย่อนะครับ
ไลฟ์สดทั่วประเทศ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านมาเบิ่งยางหนาเด้อบ้านเด้อ เจ๊เป็นตาสอน มันเพราะกันได้ยังอยากยังกินเนาะแต่ละมื้อนี่ เป็นตาสอนซอดมีแต่ผู้เป็นตาหักตุลุติลิอยู่คนบ้านเฮาก็ได้
ชักเย่อชักเย่อ
พบกันหรือยังเอ่ยผู้ชมอยากชมนะครับ เอาคณะกรรมการช่วยเช็คด้วย ใครจะเข้าใครจะอยู่ใครจะออก ผู้มีสิทธิ์เกี่ยวข้องออกด้านนอกนะครับที่ช่วยกันดึงไม่เอานะครับ สร้างว่าแต่เปลี่ยนตัวได้ช่องดึงได้บอว่าท่านเปลี่ยนบัตรเดียวกันนะครับเขาดึงกระชากลากไปเลยนะครับด้วย ครับด้านตะวันออกพรเสียกมาสักเกิน ครับด้านทิศตะวันตก จะเป็น หมู่5กับหมู่6ด้านทิศตะวันออกนะครับหมู่10กับหมู่4สำหรับเสื้อคงจะเป็นหลาก สีนะครับ ดูกันที่สีหน้าแต่ละหมู่บ้านก็แล้วกัน ไม่เป็นไรนะครับสิ่งคาดหวังก็ไม่จะเป็นอย่างที่คิดสิ่งที่คิดก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พูด มันก็ไม่แน่ ตัวเล็กใจใหญ่แต่ตัวใหญ่ใจเล็กก็เป็นไป เอาดีๆนะครับท่านผู้ที่อยู่รอบนอกห้ามไปดึงช่วยกันนะครับไม่งั้นเป็นกติกาว่าฟาวล์ เอาความจริงใจจริงจังใส่กันด้วย ฟังเสียงนกหวีดที่กรรมการกลางท่านที่อยู่รอบข้างออกไปนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้อง กรรมการยกมือพูดถึงฟังเสียงนกหวีด นกหวีดดังขึ้นเลยเด้อไอ้รถไอ้ไป ไปแล้วครับ หมู่สี่หมู่สิบนำไปแล้วหนึ่งรอบ สลับข้างกันดึงครับสลับข้าง ด้านทิศตะวันตกเพราะว่าดินมันแข็งโพดมันหยันโบอยู่ท่าน เอาข้าเจ้าวางท่านขอเปลี่ยนทางให้เจ้าก็ได้ท่านวางสิ ไม่เป็นการเอาเปรียบกันนะครับสำหรับด้านแต่ละทิศทาง ถ้ารอบนี้นะครับหมู่ห้าหมู่หกต้องเอาชนะให้ได้ไม่งั้นจะแพ้นะครับ ต้องเอาชนะอย่างเดียวเพื่อความเป็นเสมอ เอาบาดนี้เพิ่นว่าดินทางนั้นข่อยแกนหยันโบอยู่ท่านบาดนี้หยันให้มันอยู่เด้อแม่เด้อ คณะกรรมการเช็ค เดี๋ยวดูที่กรรมการกลางฟังเสียงที่นกหวีด ระวังมันดีดงามขาเด้อกรรมการก็ได้ ปล่อยเอาไว้เพิ่นเหยียบลงกันหน่อย <laughs> เพิ่นเหยียบอย่าเพิ่นเหยียบบ่ลงเพิ่นเหยียบบ่ลง เอาบานนี่ หูดีๆตาฟัง ตาดูหูฟังเสียงนกหวีด ได้แล้วหนึ่งหนึ่งเอาตาดูหกหกคือเจ็ดเจ็ดคือสี่ใครเป็นใครใครรู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครโอ้ย ยังได้ยังเดียวยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครใครเป็นใครหนึ่งหกหกหก โอ้ เป็นไง เอาเสมอกันแล้วบาดนี้มันเป็นน้ำห่างอีหลีพ่อเหรอ
เอาเรียกแดนไปเรียกแดน
ทีนี้จะเป็นการเลือกแดนครับ
เรียกแดนต้องเรียกแดน
เป็นการเลือกแดนนะครับรอบสุดท้ายใครชนะก็ชนะ ที่สวดโป้งเอาบอกครับหรือที่โยนเหรียญ สวดโป้งครับเอาแต่ละข้างครับ เอาหัวหน้าทีมแต่ละ หัวหน้าทีมแต่ละหัวหน้าไผเป็นก็ได้หัวหน้าน่ะ สวดโป้งให้ชนะเด้อเจ้าที่เลือกแดนทางชนะได้ จึ๊ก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  เอา เป็นวาสนาเป็นดวงของ หมู่ห้าหมู่หกอยู่ด้านทิศตะวันออกเพิ่นว่าเอาไข่เอาขางชนะที่เก่า การยอมแพ้มันอยู่ที่เชือกสุดนะครับดึงจนกว่าเชือกจะสุด เป็นกลางเด้อพี่น้องเด้อกติกาเป็นแบบนั้น ถ้าเชือกสุดสามารถดึงขึ้นก็ได้ เอาจนกว่าที่ยอมแพ้ วันมาหลุดไปแล้วที่ยอมแพ้เราได้ดึงเอาจนว่าเชือกสุดจนฮอดเส้นกลางสุดท้าย เอาให้เต็มที่ ทีนี้จะมีการใครแพ้ใครชนะก็จะรู้อยู่รอบนี้เสียงนกหวีดดึง ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเชือกยังตึงอยู่ที่เดิมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เป็นจังไดบาทเนี่ยเพิ่นว่า ล่มเป็นระเนระนาดบาทเนี่ย ผลปรากฏ2 ใน 3นะครับผลปรากฏออกมาแล้วครับ หมู่ 10กับหมู่ 10โอ้ยหมู่ 10หมู่ 10หมู่ 10โอ้
แต่นายกซ้ำแบบว่า
ยังเรียนยังอีกนะครับไม่โยกเยก
ยังไม่หายพัด
เจ็บขาถึงสูงเลยที่แข่งกันสมัยตะกี้แต่ทุกเมื่อนี่มันอันตรายนะครับ
มาบ่เนี่ย งานรอดแล้ว ไปโรงเรียนได้บ่
ฟีฟ่านักกีฬาสมัยทุกเมื่อก็เลยตัด
ไปยังเดี๋ยวเสีย
ไปแซ่บเบี้ยบ้านยังเสียบ่เจ้า
ไปเป็นกีฬาที่
บ่มาไม่จะเสีย
น้ำเปียกบ่ไปเสีย
เช็คร่างกายความปลอดภัยไว้
ไป
ไปนี่
หมู่ 5หมู่
หมู่หก
6อยู่ไหนเอ่ยยังไม่พอนะครับเหลืออีก2เดี๋ยวติดต่อให้บอกว่าเอาเนาะกันชนะปฏิว่าพระเจ้าหลายนะ
ถ้าเยอะผู้ชายบ้าน
หมู่ 5หมู่ 6อยู่ไหนเอ่ย เอาขางละ10เด้อ
เอาสักเยอะพ่อบ้านบาดสักเยอะพ่อบ้านฮะ
หมู่ 5หมู่ 6อยู่ไหนยังไม่เอกยังไม่พอนะครับ กระเทยก็ได้เด้อกันขึ้นว่าแห้งไหล เพราะเพิ่นว่าหมู่ ทางหมู่ 4หมู่ 10ไหลออก2บ่ละกติกาว่า10กับ10นั่นละ เบิดบ้านเบิดเมืองเฮาก็หลายก็ดอไปเจ้าน่ะไปเสียง ลงไปเอา แพงไว้ยังก็ดอกก็ได้แห้งแพงไว้ก็บ่เฮ็ดหยังจักเที่ยดอกเขาว่า ไปสิเหลียวขึ้นมาเบิ่ง ไป ไอ้อุดรนี่ไปแล้ว ฮะ ขาวกับขาวแต่ทั้งหนองแหงกูยังหลายอยู่นะ อย่าว่าคอยใส่เกิบบ่ใส่เกิบเด้อกติกาก็คือด้วยความพร้อมของแต่ละฝ่าย ฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงกรรมการกลางเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง กูใส่ปานเพิ่นจะดึงเอาว่าซั่น หากพี่ก็เสียดายน้องต้องมีผู้แพ้ให้ได้ละรอบนี้ ฟังเสียงนกหวีด ดังขึ้น มาดูบ้างดังขึ้นแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครเชือกยังอยู่ที่เดิมใครเป็นใครเอ่ยเอาถึงดึงแหงมีเท่าไหร่จับเท้าเงินคนเอาเอาตัวไปไปดึงไปไปดึงเจ้าเจ้าดึงไปมาแล้วยังดึง เอามาเบิ่งผมกองกันเด้อพี่น้องเอ้ย กองกันออกยอกบาทเนี่ย แม่นหัวขาวย้อนกี่ฝุ่นหรือมันขาวจะลงไปแต่ที่แรกก็เริ่มเดี๋ยวเบิ่งซะละโอ้ เป็นจังไหนมาแท้แม่บ้านถึงคือว่าจะเขาขี่ไล่คือซัวแท้ บ้านเจ้าของลงไปแล้วล่มออกยอก แม่กูได้ไปหอบหินโผล่หัวไว้บนทางมือใส่ผมหรอ เอาเปลี่ยนขางเอาไหมยังมีโอกาสอีก บอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดจะเฮ็ดก่อนที่แกล้งมันมีกีฬาดึงชักกันเยอะอยู่ มีอีกว่าผู้ที่เปลี่ยนตัวน่ะ ว่าไม่เปลี่ยนตอนดึงได้เปลี่ยนอย่างนี้ได้อยู่ แม่บ้านไม่ไถน้องมาพากันจักบากันว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นอย่างเดียวนี้ คือพ่อย่ำจะเขาว่าหาเจ้าของเนี่ยเป็นอย่างนอ ดูที่โค้ชทัศนีคือกำลังไปซี่พุ่นซี่พี่แล้วเอ้า บอกกันก่อนพอแล้วก็เราเรียกเขาไว้ข้างกลางจนขอดเพื่อนน่ะทางนี้เดินออกคือปวดแต่เนาะ <laughs> เอ้าโอ้ยวางลงที่ไหนเพื่อนจะเหยียบนะเพื่อนจะเหยียบมาลงหรอก เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพี่กรรมการ พร้อมนี้ยกเวดังเดินใครเป็นแพ้มาเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้เร็วมู่หามู่หกเดินเอา เร็วมาเบิ่งสีหน้าคนดึงแล้วบาดจะมันหนาบูดหนาเบี้ยวล่มนี่อีกแล้วบาดเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้มีสองมีสามชนะอย่างเดียวมูสี่มูสิบโอ้ โอ้เอาไอ้อุดรคืนแน่นั่นไอ้ไงได้นั่น ว่าไม่ไทยกล้องแบบผมรีเพย์บางจอเพิ่งกัดแถวไทยบาทเนี่ยนะ เอาออกจอยังไงบางยบาทกันนะ